NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
มายาสีฝุ่น ตอนที่สี่ พราวพิชชามองตามไฟส่องด้านหน้ารถที่แล่นออกฝ่าความมืด เธอรู้ด้วยสัญชาตญาณว่ารถแล่นออกนอกเมือง จากความโกรธที่อัดเต็มหัวใจ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นความรู้สึกใหม่ขึ้นมาแทน หญิงสาวค่อยๆเบือนหน้ามองผู้ชายที่นั่งประกบคู่กับเธอทางตอนหลัง ตั้งแต่ขึ้นรถมาเขายังปิดปากเงียบ บางอย่างทำให้เธอสะกิดใจ แต่ไม่กล้าถาม เพราะกลัวคำตอบ ความหวาดหวั่นเริ่มเข้ามาแทนที่ พราวพิชชาหยิบกระเป๋าสะพายที่ถูกโยนตามเข้ามา หลังจากตัวเธอถูกจับยัดมานั่งบนเบาะรถทางตอนหลังเรียบร้อยแล้ว ก้มมองมันในอ้อมกอดอย่างอุ่นใจ อย่างน้อยสัมภาระกับเอกสารต่างๆก็ยังติดตัวอยู่ แล้วแสงไฟลิบๆก็ปรากฏขึ้น หญิงสาวก้มมองตาม เห็นเป็นบ้านเรือนปลูกสร้างอยู่ห่างๆสองข้างทาง เธอรู้สึกใจชื้น แรกทีเดียวคิดว่ารถจะแล่นเข้ากลางป่าลึกเสียอีก เธอคงเพลินอยู่กับการสังเกตบ้านเรือนข้างทางสลับกับมองด้านหลังด้วยอยากจดจำเส้นทางมากไป จึงไม่ทันเห็นว่ารถได้ชะลอความเร็วลง ต่อเมื่อหันกลับมามอง ก็เห็นว่าด้านหน้ายังมีกลุ่มแสงไฟสว่างอยู่เช่นกัน รถแล่นตรงไปจนรู้ว่าเป็นเป้าหมายของการมาครั้งนี้ แค่มาใกล้กำแพงสูง ประตูรั้วใหญ่ก็ค่อยๆเปิดออกอย่างอัตโนมัติ คล้ายว่ารอจับสัญญาณการมาของรถคันนี้อยู่ ภาพด้านหน้าทำให้พราวพิชชาถึงกับตาค้าง บ้านหลังใหญ่ที่ปลูกสร้างแบบสมัยใหม่อยู่ท่ามกลางขุนเขา แสงไฟที่เปิดสว่างโดยทั่วทำให้เธอมองเห็นทุกอย่างชัด กว้างขวาง ใหญ่โต และดูอลังการ ท่ามกลางขุนเขาที่เห็นเป็นแนวอยู่ไกลๆ กระนั้นก็ไม่เท่ากับความสงสัยที่เริ่มก่อตัวในใจของเธอ ตั้งแต่รถแล่นออกห่างจากรีสอร์ท มันชัดเจนขึ้น เมื่อมาถึงสถานที่นี้ คุณ ไม่ใช่คุณใหญ่ เสียงกระซิบแผ่วจากหญิงสาวที่นั่งเงียบนิ่งตลอดทาง รัชภาคได้ยิน ไม่ต่างกับธนัทที่กำลังทำหน้าที่ขับรถ เขาเหลือบมองทางกระจกส่องหลัง เห็นนายยังนั่งนิ่งอยู่ หน้าที่ของลูกน้องอย่างเขาคงต้องปิดปากต่อไป แม้ความสงสัยจะทวีแน่นอยู่ในอก รถจอดเทียบระเบียงบ้าน รัชภาคก้าวลงมา ผู้ชายท่าทางดุดันคนหนึ่งเดินออกจากตัวบ้านแล้วปรี่ตรงมาหา พราวพิชชาที่ก้าวตามลงจากรถ ด้วยท่าทีงงงันถึงกับถอยกรูด เอาของท้ายรถไปเก็บ เสียงสั่งดังจากคนที่ประกบเธอมาตลอดทาง คนที่พราวพิชชามั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คนที่มีศักดิ์เป็นน้องเขยของเธอ ทุกอย่างเกิดขึ้นฉับไวอีกรอบ กระเป๋าเสื้อผ้าที่เธอเพิ่งสังเกตว่ามันมาอยู่ท้ายรถตามติดเธอมาด้วย ถูกผู้ชายคนนั้นหิ้วไปพร้อมกับกระเป๋าอีกใบ ซึ่งก็คงเป็นของนายคนที่ออกคำสั่ง ส่วนคุณ เข้าบ้าน เขาหันมาสั่งเธอต่อ ไม่ พราวพิชชาส่ายหน้า จ้องมองใบหน้าคมสันเขม็ง ถึงตอนนี้เธอยิ่งเห็นความแตกต่างของเขากับรัชตะชัดเจน เมื่อกวาดสายตาจนเห็นผ้าก๊อซติดแผลบนขมับด้านซ้าย หล่อนถึงกับลอบกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เข้าบ้าน พราวพิชชา เสียงห้าวเข้มเกือบคล้ายตะคอกทำให้พราวพิชชาสะดุ้งเฮือก หล่อนยิ่งถอยหลังหนี รู้สึกตัวเองก้าวพลาดอย่างไม่น่าอภัย ไม่ ฉันไม่เข้าไป นายต้องพาฉันไปส่งรีสอร์ท ฉันไม่อยู่ที่นี่ รัชภาคยกมือเท้าสะเอว จ้องมองหญิงสาวนิ่ง ขอร้อง อย่าทำเหมือนผมจะพามาปล้ำ ไม่ได้รู้สึกพิศวาสอะไรเลย แต่คืนนี้คุณต้องอยู่ที่นี่ จับพลัดจับผลูมาด้วยกันแล้ว อย่าทำเรื่องมากได้ไหม คำพูดคำจาของเขาทำให้พราวพิชชาสะอึก อ้าปากค้าง ได้แต่อึกอักในลำคอ ถ้อยคำมากมายจ่ออยู่ปลายลิ้น แต่มันไม่ยอมหลุดออกมา เธอพินิจผู้ชายตัวโตหน้าตาคมคายที่มีหนวดเคราสั้นๆ จนเขียวเป็นปื้นประดับทั่วด้วยสายตาเปลี่ยนไป ผู้ชายคนนี้กับคนที่เจอเมื่อวานเป็นคนเดียวกัน ส่วนที่ยืนยันนั่นคือรอยแผลตรงขมับที่ถูกปิดด้วยผ้าก๊อซ เกือบนาทีที่รอบตัวเงียบกริบ มีแต่เสียงหายใจของเธอที่พ่นแรงขึ้น ภาพความทรงจำในเหตุการณ์วันงานแต่งงานของปิ่นลดา ที่เธอดั้นด้นมาหาทันทีที่รู้ข่าว ก็ผ่านเข้ามาในหัวเป็นฉากๆ คฤหาสน์ราชเกียรติกูลหรือเปล่าคะ มันต้องใช่ละคุณ เพราะไม่มีใครหลงทางมาถึงในนี้ได้หรอก ขืนทะเลอทะล่าเข้ามา ยามหน้าไร่ส่องดับดิ้นไปแล้ว คนตัวใหญ่หนวดเครารุงรังเป็นคนตอบ แถมถ้อยคำยังดุดันน่ากลัวจนใบหน้าเธอหดเหลือสองนิ้ว แต่ใจชื้นเมื่อชายชราหน้าตาใจดีพูดแทรกขึ้น มาหาใครละแม่หนู ลดาค่ะ มาหาปิ่นลดา ดิฉันเป็นพี่สาว อ๋อ ญาติฝ่ายหญิงใช่ไหม ทำไมเพิ่งมากันล่ะ แค่เสียงถาม เธอก็กลั้นน้ำตาแทบไม่ไหว รู้สึกผิดที่เรื่องเลยเถิดมาไกลขนาดนั้นแล้ว แต่ก็ยังไม่อาจทำหน้าที่พี่สาวที่ดีได้ ดิฉันรู้ข่าวก็รีบมาค่ะ อยากพบน้องสักครั้งจะได้ไหมคะ โอ๊ย ช่างพูดให้ตัวเองดูดีจริงๆ ถ้าตั้งใจมาร่วมงานแต่งงานน้องสาว ก็คงกะเวลาให้เร็วขึ้นสักสามชั่วโมง ไม่มาเอาป่านนี้หรอก แล้วพอมาถึง ดันถามหายังกับคนบ้านนี้ กักตัวไว้ไม่ให้พบหน้า ว่าแต่คุณชื่ออะไร แอบอ้างหรือเปล่า เผื่อหลอกตีซี้เมียนายใหญ่ หวังผลประโยชน์หรือพวกอยากดัง อยากเป็นคนสำคัญทำนองนี้
แม้จะเสียใจ รู้สึกผิด แต่เมื่อถูกต่อว่าจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน พราวพิชชาก็นึกโกรธขึ้นบ้าง แต่ยังดีว่ามีชายผู้อาวุโสคอยปรามเขาอยู่
เข้ามาข้างในก่อน ฉันจะให้เด็กไปบอกนายใหญ่ พิธีเพิ่งจะเสร็จ พอจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย ยายหนูลดาก็เป็นลม แต่ไม่เป็นอะไรหรอก คนท้องคนไส้วิงเวียนเป็นปกติ
คนท้องคนไส้ หมายถึงลดางั้นหรือคะ ลดาท้องหรือ
อ้าว ไม่รู้เหรอว่าน้องสาวคุณท้องจนจะคลอดแล้ว คุณป้า
เรื่องราวมากมายที่เธอเพิ่งรู้ทำให้ตกใจ ดีใจ และแปลกใจจนปนเปไปหมด หากความรู้สึกผิดก็ยังคงอัดแน่นเต็มหัวใจ พราวพิชชาสับสนจนอยากร้องไห้ออกมา แต่มนุษย์ป่าเถื่อนก็ยังจิกกัดเธออย่างไม่ยอมปล่อย
นายเล็ก หยุดพูดสักห้านาทีเถอะ คุยไม่รู้เรื่องกันพอดี
ชายชราใจดียังคงปรามแล้วถามเธอ
ชื่ออะไรล่ะหนู จะได้ให้เด็กบอกนายใหญ่ถูก
พราวพิชชาค่ะ พี่สาวของลดา
ชื่อยังกะลิเก
เสียงห้าวที่เจือรอยขันยังคงดังก้องหู พราวพิชชาหายใจติดขัด ดวงตาหวานเบิกโต เพ่งมองคนตรงหน้าที่ยืนกอดอก เลิกคิ้วท้าทายอยู่ ภาพนั้นมันยิ่งชัดเจน สลายความลังเลที่มีอยู่ให้จางลง ตอนนี้เธอมั่นใจเสียจนไม่มีอะไรมาทำให้เปลี่ยนความคิดได้อีกแล้ว นาย นายคนป่า นึกออกสักทีนะคุณป้า ไม่อยากเชื่อเลยว่าสติจะเลอะเลือนได้ขนาดนี้ แต่ดี จะได้รู้ตัวสักทีว่านี่ไม่ใช่ผัวของน้องสาวคุณ ไม่ต้องมาหึงหรือหวงแทน รัชภาคแค่นหัวเราะ ยั้งปากไว้ทันก่อนจะพูดรุนแรงกว่านั้น เพราะยังเห็นแก่พี่ชายอยู่ แต่ก็ยังหยันอยู่ในใจ
พ่อแม่อุตส่าห์โกงเงินนายใหญ่ส่งเสียให้เรียนโรงเรียนดีๆ ให้อยู่ในสังคมดี แต่แทนที่จะคิดเป็นและฉลาดขึ้น กลับโง่ยิ่งกว่าเดิม
เป็นนายจริงๆด้วย พราวพิชชาได้แต่พูดซ้ำคำเดิมด้วยกำลังช็อก คิดทำอะไรต่อไม่ได้เลย ส่วนรัชภาค จากที่รู้สึกว่าถือไพ่เหนือกว่า แต่พอเห็นท่าทางนิ่งค้างอยู่นานของเธอ เขาก็หมดสนุก นึกเบื่อ อารมณ์เหนื่อยใจเข้ามาแทน
ชายหนุ่มถอนหายใจยาว แล้วกระชับข้อมือบางพาเดินลิ่วๆเข้าบ้าน เพราะจู่ๆก็ปวดแผลตุบๆตรงขมับเข้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะลืมกินยาแก้ปวดตามที่แฟรงค์จัดมาให้ หรือเพราะเห็นหน้าคนทำร้ายเขาตำตากันแน่ แผลถึงสำแดงความเจ็บขึ้นมาให้รู้สึก จนมาถึงโถงใหญ่รัชภาคก็สะดุ้งขึ้น เมื่อมือบางที่เขากุมแน่นอยู่ ยื้อกระชากสุดแรงจนเขาเซไปหลายก้าว อะไรไม่ร้ายแรงเท่าน้ำเสียงแปดหลอดที่แผดดังขึ้น นายอวดดียังไงมาจับมือฉัน คนไม่มีมารยาท แล้วอย่าคิดนะว่าจะทำอะไรฉันได้ เคร่งมารยาทให้พองามหน่อยนะแม่คุณ แล้วคิดว่าตัวเองเป็นใคร เป็นสาวงาม รูปร่างยวนใจที่ผู้ชายเห็นก็จะกระโจนปล้ำลูกเดียวหรือไง และผมก็ไม่ใช่คนบ้า ที่คิดแต่จะเอาผู้หญิงปัญญาอ่อนไม่เลือกหน้ามาทำเมียด้วย จะคิดหรือพูดอะไรก็ให้อยู่ในร่องในรอยหน่อย รัชภาคหมั่นไส้หนักขนาดเดินมาประชันหน้าใกล้ ยกนิ้วแข็งแรงจิ้มหน้าผากเกลี้ยงเกลานั้นแรงๆจนหล่อนผงะ ถ้าอย่างนั้นก็สั่งให้ลูกน้องนายให้พาฉันไปส่งรีสอร์ท เป็นบ้าหรือเปล่า พาฉันมาทำไม ฉันไปยุ่งอะไรกับนายถึงต้องมาตกที่นั่งลำบากที่นี่ เจอสวนเข้าดอกใหญ่ รัชภาคถึงกับเม้มปากแน่น น่าจะปล่อยให้หล่อนยืนหนาวตายข้างนอก ไม่น่าพาเข้าบ้านให้มาแวดแหวใส่หูอยู่อย่างนี้ และพอเห็นว่าเขานิ่งไป หญิงสาวก็ตีความเอนเอียงไปตามความคิดตัวเองอย่างมั่นใจเต็มร้อย นั่นไง เถียงไม่ออกละสิ นายจะพาแม่นั่นไปมั่วที่ไหนก็เรื่องของนาย ทำไมลากฉันเข้าไปยุ่งกับเรื่องบ้าๆพวกนี้ด้วย ถ้อยคำต่อว่าอย่างที่รัชภาคไม่เคยได้ยินใครทำกับเขามาก่อน ทำเอาไปไม่เป็นเหมือนกัน อีกด้านก็รู้แก่ใจว่าที่หล่อนพูดก็มีส่วนจริง เป็นเขานั่นแหละที่เข้าไปยุ่งกับหล่อนก่อน จนมินตราเข้ามาแทรกอีกคน จากนั้นก็มีเรื่องเกินจากที่คาดไว้ เมื่อเกรงว่ามันจะลุกลามบานปลาย จึงฉวยโอกาสดึงพราวพิชาเข้ามาสร้างสถานการณ์ เอาตัวรอดออกมา น่าขยะแขยงจริงๆเลย คนชอบมั่ว นี่ยายลดาก็ต้องมาคบค้าสมาคมกับคนพวกนี้ น่าห่วงจริงๆ ท่าทางห่อตัวทำท่าขนลุกขนพอง ต่อด้วยอาการลูบแขนลูบคอตัวเองประกอบ แถมยังถ้อยคำที่ทำให้เขาอยากจับหล่อนโยนทิ้งนอกบ้านเสียให้รู้แล้วรู้รอด ชายหนุ่มอยากโต้กลับเต็มกำลัง แต่ก็ประหลาดใจตัวเองที่ดันสมองทึบฉับพลัน นึกหาเหตุผลมาไม่ได้เสียดื้อๆ จึงต้องตัดบท เปลี่ยนเรื่องใหม่ เพราะไม่อยากโดนรุกมากไปกว่านี้ ยังไงคุณก็ต้องพักที่นี่ คืนนี้ออกไปไม่ได้ มันอันตราย แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ นายเอาฉันไปอ้างว่าเป็นแฟน เพราะนายไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเขาใช่ไหม เมื่อกี้สามีเขาตามมาเจอ เลยอุปโลกฉันเป็นแฟนนาย นายนี่มันนิสัยแย่ แย่มากจริงๆ ฉันดูคนไม่ผิดเลย ครั้งแรกที่เห็นนายก็รู้ว่าเป็นคนคบไม่ได้แล้วนะ แต่นึกไม่ถึงว่าจะนิสัยเสียได้ขนาดนี้ ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าบ่งบอกความรู้สึกไปทางเดียวกัน ยิ่งมองและได้ฟัง รัชภาคก็ยิ่งปวดหัว แกล้มอาการปวดแผลตรงขมับหนักกว่าเดิม พอเถอะ พรุ่งนี้จะเอาไงก็ค่อยว่ากัน เสื้อผ้าคุณก็ติดรถมาด้วยแล้ว จะให้แม่บ้านพาไปห้องพัก สีหน้าเขาดูโรยๆ พราวพิชชาหรี่ตามองอย่างประเมิน แล้วกวาดสายตาสำรวจทั่ว เครื่องเรือนของใช้ดูดีมีรสนิยม ส่วนที่ทำให้อุ่นใจขึ้น คงเป็นหญิงวัยกลางคนและเด็กสาวที่ยืนห่างออกไปคล้ายกำลังรอคำสั่ง พวกเธอคงเป็นคนงานในบ้านของเขา หญิงสาวประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในหัว สัมผัสด้วยตัวเองอีกส่วนว่าอากาศเมืองเชียงราชนั้นแปรปรวน ซ้ำสถานการณ์ที่รีสอร์ทเมื่อครู่ก็ดูไม่ปกติ จนนายคนนี้ต้องแจ้นออกมา และตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วย พรุ่งนี้ไม่เอาไง ไม่ต้องมาตัดสินให้ฉัน นายมีหน้าที่จัดหารถพร้อมคนขับ พาฉันกลับรีสอร์ทให้ได้ก็พอ ส่วนคืนนี้ถ้าจะให้พักที่นี่ ฉันก็จะยอมสักครั้ง หล่อนยังอวดดีไม่หาย คล้ายกำลังเย้ยหยันเขาอยู่ รัชภาคไม่อยากรู้ความคิดเธอมากไปกว่านี้ เห็นยอมรับตามเงื่อนไขก็เบาใจ ยกมือเป็นสัญญาณให้แม่บ้านกับเด็กรับใช้มารับช่วงต่อ ส่วนตัวเขาหันหลังขึ้นบันไดอย่างยอมเสียมารยาท กระนั้นเสียงใสๆที่พูดตามหลังก็ทำให้ชะงัก แต่ก็เพียงนิดเดียว ก่อนก้าวต่อเหมือนมันไม่ได้สลักสำคัญ นายคุณเล็ก ฉันเรียกชื่อนายถูกใช่ไหม นายไม่ใช่คุณใหญ่อย่างที่ฉันเข้าใจแต่แรก แล้วทำไมถึงไม่บอกความจริง แต่สมน้ำหน้าละ โดนฟาดหัวเข้าให้ อยากหาเรื่องใส่ตัวเอง เจ็บตัวก็อย่ามาโทษฉันแล้วกัน ประโยคท้ายที่ได้ยินแว่วๆ ทำให้รัชภาคข่มใจอย่างหนัก ที่จะไม่หันกลับไปจับแขกสาวทุ่มออกนอกบ้านซะเดี๋ยวนั้น พราวพิชชาพลิกกายหงายจากท่านอนซุกตัวหาความอบอุ่นกับที่นอนนุ่มอยู่ทั้งคืน หล่อนปรือตาขณะเหยียดกายไล่ความเมื่อยขบ หลายวินาทีกว่าจะจำได้ว่าตัวเองมาอยู่ในห้องนอนแปลกตา และไม่คุ้นเคยนี้ได้อย่างไร หญิงสาวนอนนิ่งๆ ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น เธอมีเวลาสิบห้าวันสำหรับจัดการกับสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจ เวลาที่เป็นอิสระพอจะคิดทำบางอย่างเพื่อน้องสาว แม้จะเทียบกันไม่ได้กับความเสียสละ ที่ปิ่นลดามอบให้กับเธอและพ่อแม่ก็ตาม แต่ก็ดีกว่าเธอจะปิดหูปิดตา ไม่ทำอะไรเลย เมื่อวานตอนค่ำเรื่องราวที่เธอประสบจนรู้สึกช็อกกับความเข้าใจผิด แต่เมื่อได้อยู่ตามลำพัง ถึงได้รู้ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่คนซึ่งเธอเข้าใจว่าเป็นน้องเขยนั้น กลับเป็นน้องชายฝาแฝดของเขา ผู้ชายไร้มารยาท พูดจาทั้งกระโชกและกวนอารมณ์ ตอนเธอเจอในวันแต่งงานของปิ่นลดา อยากทึ้งผมตัวเองนะ ทำไมถึงไม่เอะใจนะว่าคนที่พบเจอคราวนี้จะเป็นเขา แต่เมื่อคิดไปก็เข้าข้างตัวเอง ว่าเป็นเพราะรูปลักษณ์ที่เห็นในครั้งใหม่ของเขาเปลี่ยนจากภาพเก่าๆโดยสิ้นเชิง ทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและผมเผ้าที่ตัดสั้นเป็นทรง ก็ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น หนวดเครารุงรังก็หายไป เหลือแต่ดวงหน้าคมสันที่ดูเกลี้ยงเกลา แต่ถ้าสังเกตดีๆ สองคนนี้ยังมีจุดต่าง ดวงตาคมนิ่ง มีแววอบอุ่นเจืออยู่ของรัชตะไม่เหมือนกับน้องชายเขา ดวงตาคู่สีน้ำตาลเข้มของนายคุณเล็กดูคมซึ้งดีอยู่หรอก แต่ฉายประกายวาบแทบทุกครั้งเมื่ออารมณ์ไม่คงที่ เท่าที่เธอจำได้ก็ตอนยียวนกวนโมโหในคราวเจอครั้งแรก และเมื่อคืนที่เธอรู้ว่าเขาโกรธ คงโมโหที่เธอพูดความจริงจี้ใจเข้าให้ ผู้ชายเจ้าชู้ มักมาก มั่วไม่เลือก ความแตกต่างนี้ทำไมเธอถึงไม่นึกมาก่อน พราวพิชชาพ่นลมหายใจพรั่งพรูออกมา แต่พอนึกต่อว่าใครๆก็รู้ว่าฝาแฝดมักมีนิสัยและรสนิยมคล้ายคลึงกัน ดังนั้นในความโล่งใจ จึงถูกแทรกด้วยความกังขาต่อขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ รัชตะที่เธอได้เห็นและรับรู้เรื่องราวของเขาผ่านปิ่นลดานั้น เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมเสียยิ่งกว่าอะไร ทั้งรูปลักษณ์ ฐานะ และการศึกษา รวมถึงชาติตระกูล เมื่อคิดด้วยใจเป็นธรรม น้องสาวของเธอแทบไม่มีอะไรเทียบได้ ซ้ำยังอ่อนวัยกว่าเกือบสิบปี แล้วถ้าเหตุการณ์ที่เธอเพิ่งเข้าใจผิดนั้นเกิดขึ้นกับรัชตะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ปิ่นลดาจะรับมือไหวได้อย่างไร แถมตอนนี้ยังท้องแก่ใกล้คลอดอีกด้วย ยิ่งคิดหญิงสาวก็ยิ่งระแวงหนัก เมืองเชียงราชที่เธอได้สัมผัส ทั้งสิ่งแวดล้อมและผู้คนก็ยิ่งห่างไกลจากภาพความคิด สภาพเมืองทั้งภูมิอากาศและภูมิประเทศนั้นสวยงาม น่าประทับใจ ใช่แน่นอนอยู่ แต่ผู้คนก็ล้วนแต่เขี้ยวลากดิน แรกทีเดียวคิดว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ไม่ได้มีความศิวิไลซ์อย่างที่เป็น ซึ่งพอมาเห็นครั้งแรกความคิดเก่าก็เปลี่ยนไป ยังรู้สึกต่อว่าเมืองเชียงราชถูกพัฒนาจนทันสมัย ไม่น้อยหน้าเมืองใดในโลกด้วยซ้ำ หากสำหรับนิสัยใจคอของผู้คน พราวพิชชาเพิ่งมารู้ซึ้งก็ตอนนี้ เชียงราชไม่ใช่สังคมที่ผู้คนจะยิ้มแย้มต่อกัน พวกเขาไม่ได้มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่กันแบบชาวบ้านอย่างแสนบริสุทธิ์ตามที่เธอคิด แค่ตัวน้องชายของรัชตะกับคู่ขาของเขา ก็เป็นเครื่องช่วยยืนยันว่าความเข้าใจใหม่ของเธอไม่ผิดไปแน่นอน พราวพิชชาถอนหายใจยาว แผ่นหลังยังสัมผัสกับความอุ่นสบายบนเตียงนอน แม้จะไม่อยากลุกแต่เธอยังมีเรื่องต้องทำในเช้านี้ และเมื่อลมเย็นพัดกรูเข้ามาปะทะผิวหน้าวูบหนึ่ง หญิงสาวก็ขมวดคิ้วมุ่น หน้าต่างเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืนยังปิดอยู่เลยนี่นา จำได้ว่าเมื่อคืนตอนเข้ามาในห้องพัก แม่บ้านที่นำเธอมายังจัดแจงเรื่องประตูหน้าต่างให้จนเรียบร้อย ความเอาใจใส่แต่ไม่ละลาบละล้วงนั้น ทำให้เธอได้คลายอารมณ์ขุ่นมัวจากเจ้าของบ้านไปแล้วนี่ หญิงสาวยื่นมือไปทางหัวเตียง หยิบนาฬิกาข้อมือมาดู เพ่งมองอย่างไม่มั่นใจ แล้วผุดลุกนั่งทันที จะใกล้เที่ยง เป็นไปได้ยังไง หรือนาฬิกาเราเสีย ครานั้นหล่อนก็รีบผุดลุกอย่างไม่อาจรีรอ เปิดหน้าต่างที่แง้มนิดให้กว้างขึ้น กวาดผ้าม่านไปทางหนึ่งแล้วมองด้านนอก ขุนเขาไกลๆไร้หมอกขาวฉาบทับ ภาพเบื้องหน้าสว่างแจ้งด้วยแสงแดดส่อง ย้ำให้รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาเช้าตรู่แล้ว หลับเพลินได้ยังไงนะเรา สายขนาดนี้แล้วนายคุณเล็กยังอยู่ไหม แล้วจะมีใครออกไปส่งเราหรือเปล่า คิดดังนั้น หญิงสาวก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำ จัดการธุระส่วนตัวด้วยเวลาอันรวดเร็ว ทั้งกระเป๋าเดินทางบรรจุเสื้อผ้าและกระเป๋าสะพายสำหรับใส่ของส่วนตัว รวมถึงของใช้กระจุกกระจิกถูกหอบหิ้วลงบันไดยาวเฟื้อยสู่ข้างล่าง กว่าจะถึงห้องโถงใหญ่ จุดที่พราวพิชชายืนประทะคารมกับเจ้าของบ้านเมื่อคืนก็เล่นเอาเหนื่อย แต่นั่นไม่ได้สำคัญกับเธอ เพราะเป้าหมายคือมองหาใครสักคนที่จะพาเธอกลับรีสอร์ทแสงตะวันได้ พราวพิชชาลงมายืนปักหลักแล้วมองรอบ แต่ไม่เห็นใครสักคนผ่านมา บ้านทั้งหลังเงียบราวกับไม่มีคนอยู่ หญิงสาววางกระเป๋าเดินทางลง แล้วถือวิสาสะเดินหา หลังจากรออยู่หลายนาทีแล้ว จนผ่านไปทางหลังบ้าน ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กคล้ายเครื่องแก้วกระทบกัน จึงชะโงกมองในห้องหนึ่ง แล้วเห็นเด็กสาวหน้าตาหมดจดง่วนกับการจัดของเข้าตู้อยู่ พราวพิชชาส่งสัญญาณเคาะประตูที่เปิดกว้างอยู่ให้รู้ตัว เพราะกลัวว่าจะตกใจจนเผลอทำเครื่องแก้วหลุดมือเป็นสำคัญ หนูจ๊ะ เจ้านายไม่อยู่แล้วใช่ไหม คือ ฉันเป็นแขกมาพักเมื่อคืนแล้วเพิ่งลงมา เห็นบ้านเงียบๆ พราวพิชชาอ้ำอึ้งถามและขยายความต่อให้เด็กสาวเข้าใจเสียเลย ไม่ต้องให้เสียเวลาสงสัยว่าเธอมาโผล่ตรงนี้ได้อย่างไร ส่วนคนถูกถามก็มองอย่างสงสัยแกมประหลาดใจ พราวพิชชาเกือบจะอธิบายต่อถึงที่มาที่ไปของตัวเอง แต่เด็กคนนั้นกลับตอบสวนเสียก่อน นายเข้าเมืองนี่คะ คุณไม่รู้หรอ ปกติกลางวันนายไม่อยู่บ้านหรอก นายทำงานทุกวัน ไม่มีวันหยุด น้ำเสียงเจือความยกย่องและภูมิใจในที พราวพิชชาพอจับได้ แล้วแทบเผลอเบ๊ปากอย่างที่ตัวเองก็หาเหตุผลไม่ได้ แต่ก็รีบดึงการสนทนากลับมายังธุระของตน แล้วมีใครว่างไปส่งฉันไหมจ๊ะ ไปส่ง ไปส่งที่ไหนคะ เด็กสาวเริ่มให้ความสนใจในตัวเธอ แต่เป็นไปด้วยอารมณ์สงสัยไม่ต่างจากเดิม พราวพิชชายิ้มใจเย็น ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าเจ้าของบ้านจะมาใส่ใจกับแขกที่จับพลัดจับผลูตามมาอยู่บ้านนี้อย่างที่เขาว่าเอง ฉันต้องกลับรีสอร์ทแสงตะวัน ฉันไม่รู้ว่าเจ้านายของหนูได้สั่งใครไว้หรือเปล่า แล้วคนรถอยู่ไหน เผื่อฉันจะถามเขาดูเอง รู้ตัวหรอกว่านอนหลับเพลินจนมาตื่นเอาเกือบเที่ยงวัน มันผิดวิสัยของแขกที่ดี แต่เจ้าของบ้านก็น่าจะสั่งกับคนทำงานบ้านเพื่อให้ความสะดวกกับแขกบ้าง ทั้งที่เห็นเห็นอยู่ว่าคนทำงานมีตั้งเยอะแยะ อย่างน้อยที่เธอเห็นก็ตั้งสามคนเข้าไปแล้ว แต่นี่อะไร เอาตัวเธอมาเองแท้ๆ แต่กลับไม่สนใจ คิดจะลอยแพกันง่ายๆหรืออย่างไรนะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ ออกไปกับนายกันหมด แล้วพวกเขากลับกันกี่โมง นายไม่ได้สั่งไว้ค่ะ อ้าว แล้วฉันจะกลับยังไงล่ะ พราวพิชชาครางโหย หน้าเสียทันที นึกถึงสัมภาระที่หอบลงมา ถ้าจะหาทางกลับเองคงลำบากไม่น้อย แต่ไม่เป็นไร เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เธอจะฮึดดูอีกสักตั้ง เมื่อคืนตอนเข้ามามันมืดมาก ไม่รู้ว่าถนนด้านหน้ามีรถรับจ้างผ่านบ้างหรือเปล่า ถนนไหนคะ อีกแล้ว คำถามกับสีหน้าสงสัย เหมือนว่าพราวพิชชาถามอะไรที่ผิดแปลกเสียจริง ทั้งที่เป็นคำถามพื้นๆทั้งนั้น ถนนด้านหน้านี่ไง ถ้าจะมีรถรับจ้างก็ต้องออกไปเกือบห้ากิโลค่ะ เด็กสาวตอบเสียงเรียบเฉย แล้วก้มหน้าทำงานต่อ แต่คนถามนั้นหรือ ถึงเบิกตาโต อะไรนะ ห้ากิโลเลยเหรอ อำฉันหรือเปล่า ก็ตอนเข้ามาเมื่อคืน ฉันเห็นนะว่ามีถนนใกล้ๆ มีบ้านคนด้วย มันก็ต้องมีรถรับจ้างผ่านสิ เป็นไปไม่ได้หรอกที่คนแถวนี้จะใช้รถส่วนตัวกันหมด บ้านใครหรือคะ คุณพูดถึงอะไร ไม่เห็นมีนี่ ถนน บ้านคนที่ไหน พราวพิชชากำลังจะอกแตกตาย หล่อนดูไม่ออกจริงๆ ว่าเด็กคนนี้พูดจริงหรือแค่รวนเธอเล่น แต่ถ้าเป็นประการหลัง เธอจะโกรธจริงๆแล้วนะ หนู ฉันจริงจัง ฉันต้องกลับรีสอร์ทแสงตะวัน ไม่อยากรอคนในบ้านแล้ว ไม่รู้เขาจะกลับมากันกี่โมงกี่ยาม พอตกค่ำฉันจะยิ่งหารถกลับลำบาก พราวพิชชาตั้งต้นเจรจาใหม่ โดยการย้ำบอกช้าๆ ชัดๆ เด็กสาวเงยหน้ามอง ดวงตาจุดประกายงุนงงจริงจังละคราวนี้ และมันทำให้หญิงสาวใจฝ่ออย่างหนัก มีอะไรหรือคะคุณ เสียงถามดังจากข้างหลัง พราวพิชชาหันขวับไปมอง แล้วยิ้มเต็มหน้าด้วยอารามดีใจ เมื่อเห็นว่าเป็นหญิงวัยกลางคน ที่พาเธอไปยังห้องพักเมื่อคืน แถมยังดูแลอย่างเสร็จสรรพ และงานนี้นางคงจะช่วยเธอได้อีก ฉันจะกลับรีสอร์ท ป้าให้คนไปส่งได้ไหมจ๊ะ หรือเรียกรถรับจ้างให้ฉันก็ได้ แล้วคุณคุยกับนายหรือยัง ยังจ้ะ พราวพิชชาอ้ำอึ้ง แล้วบอกด้วยสีหน้าติดจะเขินอาย ฉันเพิ่งตื่น ฉันนอนเพลินไปหน่อย พอลงมาข้างล่างก็ไม่เห็นใคร เจอแต่หนูคนนี้ แล้วป้า เออ ชื่ออะไรจ๊ะ ดูว่าน่าจะพูดคุยได้เข้าใจอยู่คนเดียว พราวพิชชาจึงไม่พลาดที่จะขอผูกมิตรไว้ เพราะอะไรอะไรก็ดูไม่แน่นอนสักอย่าง มีป้าคนนี้สักคนไว้เป็นที่พึ่งยามจำเป็น ดีกว่าเธอจะไม่เหลือใคร แต่สีหน้าคนถูกถามเปลี่ยนไป คล้ายจะไม่คุ้นเคยกับการขอทำความรู้จัก เรื่องรถ ฉันจะถามนายดูก่อน แล้วนางก็เดินจากไป พราวพิชชามองตามตาละห้อย ปล่อยลมหายใจยาวเหยียดอย่างสิ้นหวัง และทำใจยอมรับไปพร้อมกัน นั่นป้ามิ่ง ส่วนหนูชื่อผักบุ้ง เสียงบอกกลั้วหัวเราะ พราวพิชชาหันกลับมามองคนที่กำลังเช็ดเครื่องแก้ว เจ้าตัวเงยหน้ามองเธอแล้วยิ้มตาพราว จนหญิงสาวเผลอส่งค้อนให้ทีเดียว คุณกลับไปนั่งรอนายในห้องรับแขกไหมคะ หนูพาไป ไม่เป็นไร ฉันจะรอรถ คุณเล็กยังไม่บอกให้คุณกลับเลย คุณจะกลับได้ยังไง
นี่ พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง แล้วที่บอกว่าต้องเดินออกไปห้ากิโลเพื่อเรียกรถกลับรีสอร์ทน่ะ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พราวพิชชาจ้องเด็กสาวอย่างจับผิด เจ้าตัวก็เงยหน้าสบตาด้วยดวงตาซื่อใส แล้วตอบฉะฉานผิดกับทีแรกอย่างกับคนละคน ถ้าคุณเล็กให้กลับ รถก็จะมารับคุณถึงหน้าบ้าน แต่ถ้าไม่ให้กลับ คุณต้องเดินออกไปจนพ้นเขตของเรา ถึงจะมีรถรับจ้างรับคุณออกไปค่ะ เขตของเรา หมายถึงอะไร พราวพิชชารู้สึกว่าตนมีปัญหาในการสื่อสารก็ตอนเจอคนบ้านนี้แหละ ก่อนหน้านี้ไม่เคยพบเจอเลยสักครั้ง ฮ่า หนูไม่ว่างคุยด้วยแล้วค่ะ หนูต้องรีบทำงานให้เสร็จ เดี๋ยวจะกลับบ้านช้า ถ้าคุณไม่อยากนั่งรอในห้องรับแขก ก็ออกไปเดินเล่นในสวนทดลองก็ได้ค่ะ ในสวนมีต้นไม้แปลกๆจากเมืองนอกเยอะแยะ คุณเล็กให้พี่ๆเขานำมาทดลองปลูก แล้วเจ้าตัวก็ละความสนใจจากเธอโดยสิ้นเชิง แล้วก้มหน้าก้มตาอยู่กับงานต่อ พราวพิชชากรอกตามองเพดาน นึกปรุงกับชีวิตในเมืองเชียงราชของตัวเอง มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันนะ ถึงได้เจอแต่เรื่องผิดคาดและแปลกประหลาดอยู่ทุกเวลา โปรดติดตามตอนต่อไป